วันนี้แพรจะมารีวิวบราไร้โครงของ Uniqlo นะ หยิบมาทั้งหมด 3 รุ่นเลย ใครที่ชอบใส่ชั้นในแบบไม่มีโครง ชอบความนุ่มสบายเป็นพิเศษนะ 3 รุ่นเนี้ยน่าจะตอบโจทย์ แต่ละรุ่นเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะ ถึงมันจะไร้โครงเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูว่ามีรุ่นไหนบ้าง รุ่นแรกนะจะเป็นรุ่นนี้เลย ไม่มีโครงแบบนี้ มีฟองน้ำนิดนึงในตัวนะ อีกรุ่นหนึ่งที่ฮอตฮิตเหมือนกันก็จะเป็นรุ่นแบบ sport bra แบบนี้ อันนี้นุ่มมากสามารถแบบบีบแบบอันนี้คือไม่มีโครงแบบของจริงที่สุด แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่แพรซื้อมาแล้วแพรชอบก็คือจะเป็นรุ่นลูกไม้ แต่อันเนี้ยถอดฟองน้ำได้นะ ฟองน้ำคือบางมากทุกคน แล้วก็อันเนี้ยมันก็จะได้ความแบบว่าดูสวย มันไม่เหมือนชั้นใน มันเหมือนเสื้อตัวหนึ่งอะเดี๋ยวมาดูทีละรุ่นก่อน รุ่นแรกเลยนะ ที่มันฮอตฮิตกันก็จะเป็นทรงนี้ 790 บาทนะ อันนี้เป็นสีเนื้อ แพรมีสีเนื้อกับสีดำหาสีดำไม่เจอ คือทุกรุ่นน่ะมันจะเป็นบราไร้โครงเหมือนกันใช่ปะแต่รุ่นเนี้ยมันจะทำให้กระชับแล้วก็เข้ารูปที่สุดนะ เพราะว่า2อันเนี้ยมันจะไม่มีโครงเลยทุกคนเห็นปะไอ้รุ่นเนี้ยมันจะยังมีโครงขึ้นมานะ อันนี้มันจะเป็นแบบนิ่มๆเลย ตัวเนี้ยก็เลยเหมาะกับคนที่ชอบใส่ชั้นในธรรมดาที่อยากให้หน้าอกมันดูชิดกันแล้วก็สวยอะแต่ว่าถามว่ามันเจ็บไหมมันก็ไม่เจ็บเหมือนชั้นในทั่วไปที่มันมีโครงนะ แต่ถามว่ามันอะใส่สบายเหมือนไอ้2รุ่นนี้ไหมตัวเนี้ยมีความแบบว่ารัดมากกว่า แล้วก็มีความรู้สึกมันอึดอัดมากกว่า เทียบกับแค่3รุ่นนะ เราไม่ได้เทียบกับยี่ห้ออื่นนะ อันนี้มันจะรัดที่สุด แต่คนที่ใส่ชั้นในแบบธรรมดามาก่อนน่ะ อันนี้จะถือว่าเป็นรุ่นที่แบบใส่สบายเลย แล้วก็เหมาะกับคนที่แต่งตัวไปทำงานแล้วบางทีใส่แขนกุดบ้างใส่เสื้อกล้ามบ้างอะไรอย่างเงี้ย สายเขาจะเป็นแบบนี้ใช่ปะมันก็จะไม่เห็นไง เวลาเราใส่แขนกุดอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถแบบยังหลบสายได้ ไม่เหมือน2รุ่นเนี้ยที่มันหลบยากนะ อันเนี้ยก็เป็นชั้นในปกติเลยอะใครที่ชอบใส่สไตล์แบบชั้นในธรรมดาก็คืออันนี้ ส่วนรุ่นที่2ก็จะเป็นรุ่นนี้ อันนี้ก็ขายดีเหมือนกัน คือมันเป็นชั้นในที่ใส่สบายมาก ชิลที่สุดแล้วใส่สบายที่สุดใน3รุ่น แล้วก็น่าจะสบายสุดตั้งแต่เคยใส่ชั้นในมาเลยนะทุกคน ความนิ่มความสบายนะ คือให้20 เต็ม 10อะทุกคนดูดิ มันนุ่มจริงๆ แล้วเวลาเราใส่ใช่ปะมันจะไม่รู้สึกอึดอัดเลยแม้แต่นิดเดียวนะ แพรเนี่ยจะใส่ตัวนี้บ่อยที่สุด ให้ดูว่ามีกี่ตัวนะ ตัวนี้ 1 2 3 4 5 คือคนเราจำเป็นจะต้องมีชั้นในแบบเดียวกันเยอะขนาดนี้ไหม คือใส่บ่อยจริงๆทุกคน แล้วเวลาเอาไปซักอะกลัวแบบไม่มีใส่นะ ก็เลยซื้อมาตุนไว้นะคะ 5 ตัวไปเลยจ้า แล้วก็ตัวเนี้ยถอดฟองน้ำออกได้ คือใส่ฟองน้ำอะหนากว่านี้ก็ได้ แต่ว่าไอ้ที่เขาให้มาสำหรับแพรมันก็พอดีแล้วนะ เราจะใส่แบบดุมๆไปทำไมอะถ้าเราจะใส่แบบชั้นในที่มันสบายแบบนี้อยู่แล้วอะแล้วก็ข้อเสียของตัวนี้ที่แพรรู้สึกนะคะ ก็คือมันไม่เป็นทรง เวลาใส่แล้วมันจะไม่ค่อยกระชับเท่ารุ่นแรกที่รีวิวไป รุ่นนี้ข้างล่างฐานอ่ะมันจะปล่อยชิวๆอย่างนี้เลยนะ คือจะใส่ไป ออกกำลังกายอะได้นะแต่ถ้าเป็นการออกกำลังกายแบบ ยกแขนกระโดดปั๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยคือไอ้ข้างล่างมันไม่น่าจะอยู่นะทุกคนเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแถบยึดเหมือน sport bra ที่ใส่ออกกำลังกายอะมันจะเป็นปล่อยๆชิลๆแบบนี้เลยอะ คือเวลาเราแบบยกมือเยอะๆอะหรือว่ากระโดดกระโดดออกกำลังกายไปฟิตเนสอะมันมีสิทธิ์ที่มันจะเพิดขึ้นไปได้นะมันไม่ยึดเกาะข้างใต้นะดังนั้นใครจะใส่ไปออกกำลังกายอะใส่ตัวเดียวอย่างเงี้ยคือไม่แนะนำแต่ถ้าใส่กับเสื้อยืดหรือเสื้อกล้ามอะไรเงี้ยอันเนี้ยได้อยู่แล้วก็ขอบริมของเขาอะก็เหมือนกันมันก็จะเป็นแบบชิลๆเลยทุกคนมันไม่ได้มีตรงไหนที่มันจะแบบยึดหรือว่าแนบคือการใส่ตัวเดียวอะมันหวาดเสียวอยู่อะตัวเนี้ยกับอีกเรื่องนึงก็คือสายเนี่ยมันหนาอย่างเงี้ยเวลาเราใส่พวกเสื้อกล้ามเสื้อแขนกุดมันมีสิทธิ์ที่มันจะแบบแฮมออกมาได้นะตัวนี้ก็เลยจะไม่ค่อยแนะนำสำหรับคนที่มีเสื้อแขนกุดหรือว่าแต่งตัวหน่อยอะจะไม่ค่อยเหมาะคือจะเหมาะกับสายชิลแบบแพรมากกว่าแบบใส่เสื้ออย่างเงี้ยใส่ได้ใส่เสื้อยืดออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยได้หรือไปออกกำลังกายก็ยังได้แต่ถ้าแต่งตัวก็คือไม่แนะนำเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าใครที่ชอบความสบายแบบขั้นสุดนุ่มเหมือนปุยเมฆคือแนะนำเลยแล้วก็แพรโยนใส่เครื่องไปเลยนะมันก็ไม่เสียทรงนะได้อยู่อะส่วนตัวที่3นะที่เมื่อกี้ก็โชว์ให้ดูไปแล้วก็จะเป็นรุ่นลูกไม้นี่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีความผู้หญิงสวยอะคือใส่เป็นเสื้อได้นะออกไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยวกลางคืนอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่เสื้อทับตัวนึงหรือใครจะไม่ใส่ก็แล้วแต่สายเขาจะถอดไม่ได้เหมือนกันนะข้างหน้าก็ไม่ได้ข้างหลังก็ไม่ได้แต่ว่าจะสามารถปรับสายได้นะแล้วก็อันเนี้ยไม่มีตะขอด้วยนะทุกคนเป็นแบบสวมหัวเข้าไปแบบนี้นะคะคือทรงของรุ่นเนี้ยมันจะไม่เหมือนคนอื่นเห็นปะมันจะเป็นทรงสามเหลี่ยมขึ้นไปแบบเนี้ยแต่ถ้าตัวอื่นๆอ่ะมันก็จะเป็นทรงที่เป็นชั้นในเป็น sport bra ปกติทรงเนี้ยจะมีความใส่แล้วสวยแบบมีความแบบเซ็กซี่มากกว่ารุ่นอื่นๆซึ่งแพรเนี่ยก็เอามาใส่กับเสื้อยืดเหมือนเดิม <laughs> คือไม่ได้เอาไปแต่งตัวอะไรใดๆทั้งนั้นนะแล้วก็ฟองน้ำรุ่นเนี้ยก็ถอดได้จะใส่ให้มันหนากว่านี้ก็ได้ไอ้ข้างล่างเนี่ยตรงที่มันเป็นแถบยืดๆอ่ะมันยังมีความยึดเกาะตรงฐานหน้าอกอ่ะได้ดีกว่ารุ่น sport bra นะแต่ว่าดีไม่เท่ารุ่นนี้คือรุ่นเนี้ยจะเป็นแถบแบบยึดหน้าอกเราแน่นเลยแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยอยู่เลเวลกลางๆซึ่งบางทีอ่ะแพรมีความรู้สึกนะว่าช่วงที่แบบกินเยอะอ่ะแล้วแบบเหมือนตัวมันอ้วนขึ้นอ่ะมันรัดอยู่อ่ะไอ้เส้นเนี่ยไอ้เส้นที่มันอยู่ใต้ฐานหน้าอกอ่ะคือมันก็รัดนิดนึงข้อดีของรุ่นนี้ก็คือใส่สวยแล้วก็ใส่สบายเหมือนกันส่วนข้อที่แพ้ติดนิดนึงนะคืออันเนี้ยรู้สึกว่าไม่เป็นทรงสุดทำให้หน้าอกดูไม่เป็นทรงสุดใน3รุ่นใครห้อยก็ห้อยเลยอ่ะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะว่าเป็นทรงที่ ไม่ได้ช่วยยกหรือว่าช่วยกระชับเท่าไหร่นะใน 3 รุ่น แต่ถามว่าชอบรุ่นนี้ไหมก็คือชอบรองลงมาจากรุ่นสปอร์ตเลย แล้วก็มาเป็นรุ่นลูกไม้เลยที่ว่าจะซื้อเพิ่ม มีหลายสีให้เลือกด้วยนะ เนี่ยเวลาใส่อะมันก็จะแบบ C2 C2 อย่างเงี้ย ใครที่แบบเป็นสายชอบความสบาย แต่ก็ยังต้องการสวยอยู่แบบเซ็กซี่มีสไตล์อยู่ก็คือรุ่นเนี้ยตอบโจทย์นะ เพราะว่ารุ่นเนี้ยมันค่อนข้างแบบเป็น sport bra เด็กน้อยมากรุ่นเนี้ยคือใส่แล้วแบบชิลเลยชิลแบบไม่มีสไตล์อะไรทั้งนั้นเอาความสบายเป็นหลัก ส่วนรุ่นเนี้ยคือเป็นสบายแต่ยังมีสไตล์อยู่แล้วก็สวยเซ็กซี่อยู่ ส่วนรุ่นนี้ก็คือสามารถซื้อติดบ้านไว้ได้เลย เพราะว่าเป็นบราที่ใส่ง่ายแล้วก็เป็นบราทั่วไปอะคือใส่ง่ายที่สุดอะก็เป็นการรีวิวบราไร้โครงของ Uniqlo ทั้ง 3 รุ่นนะ ใครที่ชอบรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาคุยกับแพรได้หรือว่าถ้าใครอะมีไอบราไร้โครงที่ยี่ห้ออื่น แต่ว่าใส่สบายเหมือนกันอ่ะก็คอมเมนต์มาแนะนำแพรได้ เพราะว่าแพรเนี่ยเป็นคนที่ชอบใส่ชั้นในที่มันสบายแบบสบายที่สุด ไม่สนอะไรทั้งนั้นนะ เพราะว่าใส่แค่เสื้อยืดกับกางเกงนอนออกจากบ้านอยู่แล้ว ก็อยากได้ตัวที่มันแบบสบายจริง ๆ แล้วก็ใช้ได้นานๆอะไรเงี้ยมีหลายรุ่นอยู่แต่ก็ยังไม่ค่อยกล้าซื้อเท่าไหร่เพราะไม่รู้ว่ามันจะดีไหมแต่ของ Uniqlo อ่ะคือมันลองได้ไงไอตัวอื่นมันเป็นออนไลน์ไงเราก็เลยยังไม่ได้ซื้อนะสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye